จังหวัดยโสธรและประธานชมรมอนุรักษ์มรดกยโสธรซึ่งจะค้นจากประวัติศาสตร์ ของการตั้งบ้านตั้งเมืองยโสธร ตลอดแต่ของเรานี้โชคดีหน่อยยโสธร เราค้นพบพงศาวดาร ที่ 70 เป็นประวัติศาสตร์เป็นหนังสือใบลานนะครับ
อาจารย์วิทยาเลยไม่ได้เกิดเลยเมื่อกี้โดนตัดไฟ
ที่เขียนขึ้นโดยเจ้าคำสู
เลยไม่แจ่มเลย
เจ้าคำสูนี้เป็นลูกของเจ้าพระตานะครับ คนแรกที่นำทัพออกนำพี่น้องไม่ใช่นำทัพนำพี่น้องหนีสงครามจากหนองบัวลำพูเดินทางไปตั้งบ้านสิงห์ท่าที่ยโสธร เมื่อพ.ศ. 2314 นะครับตั้งบ้านสิงห์ท่าขึ้นที่จังหวัดยโสธรเป็นจุดกำเนิดของจังหวัดยโสธรที่นั่นนะครับ โดยเจ้าคำสูนำพี่น้อง เด็กเล็กเด็กน้อยผู้เฒ่าผู้แก่ อพยพหนีภัยสงคราม โดยคำสั่งของเจ้าพระตาให้พากลุ่มนี้ไปก่อนเดินทางครับผ่านตรงไป ทางภูพานขึ้นภูหัวหมูแถวมุกดาหารเข้าไปทาง อำเภอเลิง และเข้าสู่ยโสธร ไปครั้งนั้น นำวัตถุ สำคัญหลายชิ้นจากหนองบัวลำพูไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปเจ้าเสด็จเจ้าปางคำสร้างถวายเป็นพุทธบูชา เราเพิ่งค้นพบเป็นพระพุทธรูปที่ปางประธานพรงงดงามมากครับ เป็นลักษณะแจกจากเนื้อไม้นะครับ ทรงเครื่องแบบ คล้ายๆเป็นพระพุทธรูปที่หาดูไม่ได้ถือว่าอ่อนช้อยงดงามเป็นศิลปะของล้านช้างโดยตรงนะครับ ก็ปรากฏที่จังหวัดยโสธร แล้วก็มีการสร้างสถาวรวัตถุต่างๆที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาที่ยโสธรโดยเฉพาะการบูรณะครั้งแรกที่ไปพบในเขตยโสธรก็คือพระธาตุพระอานนท์ หนึ่งเดียวในโลกที่มีบรรจุพระธาตุพระอานนท์ที่จังหวัดยโสธรนะครับไปกราบอัฐิของพระอานนท์ได้ที่นั่นนะครับ กลุ่มของ พระตาพระวอนะครับที่อพยพไปครั้งแรกก็ไปสร้างบ้านสิงห์ท่าพอสร้างบ้านสิงห์ท่าเสร็จเราก็ได้ มาเจอเจดีย์ร้างนะครับ อยู่นอกทุ่งด้านทิศตะวันตกนะครับเป็น ยังไม่ทราบว่าเป็นพระธาตุอะไรสมัยนั้น ท่านก็ได้นำศิลปะของทาง หลวงพระบางทางเวียงจันทร์ไปเรียกว่าเป็นลักษณะเจดีย์สี่เหลี่ยมนะครับแบบพรมสี่หน้าลักษณะเพิ่มมุม ที่งั้นเป็นพระธาตุพนมยังปรากฏเป็นศิลปะของลาวอีสานยุคเก่าในที่นั่นนะครับจะปรากฏตรงองค์พระธาตุพระอานนท์อยู่ก็ถือว่าเป็นศิลปะคล้ายๆกันกับพระธาตุนี้นะครับแต่เป็นลักษณะเขาเรียกว่า พระธาตุ แบบพรมสีหน้าลักษณะเพิ่มมุมนะครับจะเพิ่มมุมยอดนะครับจะมุมนี้จะแงนสวยงามนะครับเป็นศิลปะของลาวล้านช้างโดยตรงนะครับไปตั้งที่พระธาตุพระอานนท์ ปัจจุบันนี้องค์พระธาตุนี้จะมีขนาด8 คูณ 8 เมตร สูงจากฐานถึงยอดพระธาตุอานนท์นั้น25 เมตร 30 เซนนะครับยังปรากฏมาเป็นอายุ200 ปียังสวยงามที่นั่นดินสง่าที่วัดมหาธาตุจังหวัดยโสธรนะครับที่นั่น แล้วก็เรื่องผ้านี่ก็มีการนำผ้าของชั้นสูงของชาวหนองบัวลำพูหรือของเจ้านายชั้นสูงอัญญาเป็นอัญญานะ อัญญาเจ้า ไปพักที่ยโสธรแล้วก็มีการทำผ้า ไหมริมเงินริมทองนะครับ แล้วก็มีการ ยก ลายดอกเขาเรียกว่าลายนาค แล้วก็มีลาย เพชรสิ้นไหมผิวเขาเรียกเลยจะสวยงามที่นั่นโดยเฉพาะที่ คุณพ่อวนเนี่ยจะมีเยอะที่เป็นลายของต้นตระกูลทาง เรานะครับก็จะมีเยอะที่นั่นนะครับ ก็โดยเฉพาะสำคัญยุคต่อมา สมัยรัชกาลที่3เราก็ได้ไปขนเอา พระไตรปิฎกจากนครเวียงจันทร์นะครับมาไว้ที่วัดมหาธาตุวัดมหาธาตุนี้ถือว่าเป็นที่รวบรวมหนังสือใบลานมากที่สุดในเอเชียนะครับที่สำรวจมามีทั้งหมด 2,000 กว่าผูกนะครับที่นั่นนะครับถือว่านักสำรวจเอเชียเนี่ยเขาได้ไปคุยกันกับผมก็เลย ปรึกษาหรือว่าที่นี่ที่เขาสำรวจมาตั้งแต่ ทั่วเอเชียนะครับมีที่วัดมหาธาตุยโสธรของเดียวที่มากที่สุดแน่นเต็มหอพระไตรปิฎกครบสมบูรณ์นะครับ แล้วภายในนั้นก็จะห่อด้วยผ้าไหม ผ้าฝ้ายแบบชั้นสูงของคนเวียงจันทร์โบราณนะครับสวยงามมากที่หอไตรนะครับและปัจจุบันยังอยู่ยังสามารถชมได้โดยตาจับได้โดยมือนะครับถือว่ายังสัมผัสได้นะครับ มีพญาเป็นว่า อยากเข้าวัดให้เฮือศีล เป็นอย่างคือว่าอยากเข้าวัดให้เฮือศีล คือเข้าไปในวัดนั้นให้ไปศึกษาพระไตรปิฎกที่เขียนโดยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็เฮือพระศีลออกก็คือผ้าไหมห่อผ้าไตรปิฎกนะครับ ให้เฮืออ่าน เพราะฉะนั้นเข้าวัดบ่แม่นว่าไปสนทนาแต่กับสงฆ์บ่แม่นอยากรู้ถึงพุทธศาสนาจริงๆให้ไปเฮือศีลมึงถึงจะรู้ความหมายของพุทธศาสนานะครับอันนี้เป็นคำพญาโบราณของคนยโสธรบอกไว้ ถ้าว่าอยากรู้ถึงเรื่องพุทธศาสนาก็ให้ไปเฮือศีลมึง ถ้าอยากเข้าวัดให้เฮือสินมันว่าบ่มันว่าเฮือสินเจ้าของเข้าวัดเด้เฮือสินเจ้าของเข้าวัดไปกระบาปเลยนะ ดังนั้นยโสธรนี้ก็จะเป็นที่ รวบรวมศิลปวัฒนธรรมที่มาจากหนองบัวลำพูที่นั่นจะ ถือว่าเยอะทางด้านโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับ หลายชิ้นนะครับที่ขนไปในสมัยหนีลี้ภัยสงครามเพื่อไปสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่นะครับ หลังจากที่เจ้าคำสูสร้างบ้านสิงห์ท่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อพ.ศ. 2314 หลังจากนั้นสงครามเจ้าตาก็แตกนะครับหนองบัวลำพูก็แตก กลุ่มพ่อวอก็อพยพไปอีกครั้ง พ่อไปฮอดหัน ฮอดบันสิงทาเพิ่นเรียกว่าถ้าจะอาศัยอยู่กับบันสิงทากับเจ้าคำสูนี่ก็เป็นการลำบากเพราะว่าเป็นบ้านที่ตั้งไม่ บ้านน้อยเมืองตั้งไม่เพิ่นก็ได้ไปขอเพิ่งพระอาศัยบารมีของนครจำปาสักซึ่งเป็นญาติ ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งคือลูกนางแพงนะครับนางแพงนี่เป็นลูกนางเผา นางเผานี่เป็นเมียเจ้าปังคำที่เพิ่นไปคลองสร้างทั้งพุ่นเพิ่นก็เลยได้ไปได้เมียพุ่นนะครับอีกเมียหนึ่ง เพิ่นก็เลยบอกว่าทานี้ไปทานี้สงครามหรือหนีจากที่นี่ให้ไปเพิ่ง พี่น้องทั้งพุ่นเป็นว่าเจ้าพระวอเพิ่นก็เลยได้นำทัพไปเพื่อจะไปเพิ่งบารมีของเจ้านครจำปาสักนะครับ แต่โดยเหตุว่าสมัยนั้นเจ้านครจำปาสักยังขึ้นกับเจ้าพระเจ้าสิริบุญสาร ก็เลยต้อง ผืนขืนอมนะจะซอยก็อยากซอยว่าอยากถ้าซอยก็โดนสิทธิวสารว่าให้อะไรสิเนี่ยก็เลยให้เจ้าพระวอมาตั้งทัพอยู่ข้างๆอยู่นอกเมือง ก็เลยเหตุเป็นเหตุให้เจ้าสิริบุญสารหูก็เลย นำอุปราชเขาไปฆ่าพระวอนะครับ ได้ท่านโดยพระวอบ่ได้อยู่ในหัวในวังอยู่ในหอห้องค่ำเป็นว่าหอห้องค่ำก็คือในพระราชวังนะ ได้อยู่นอกหัวหอห้องค่ำเพิ่นก็เลยเขียนเป็นพญาไว้ พญาคำนี้เขียนอยู่ในพงศาวดารภาคที่70ของยโสธรปัจจุบันพงศาวดารเล่มนี้อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นคำพญาจะเล่าเรื่องการเดินทัพของเจ้าคำสูการแตกของพระเจ้าตาที่หนองบัวลำพูยาวไปฮอดสมัยของ เจ้าคำสูปกครองจนเจ้า ฝ่ายหนา ได้เป็น พระวิชัยขัตติยราชวงศาในสมัยปราบไอเชียงแก้วอยู่นครจำปาสักนะครับก็เลยได้ไปคล้องเป็นเจ้าเมืองจุหันนะครับ ก็เลยพระเจ้าเขียนเล่าไปฮอดแค่จุดนี้ หลังจากนั้น ก็เป็นบันทึกใหม่คือเกิดขึ้นมาของพงศาวดารยโสธรนะครับก็จะเป็นการ ในสมัยช่วงรัชกาลที่3ที่4ที่5นี่จะเป็นพงศาวดารใหม่มาแล้ว เนี่ยตัวนี้จะเขียนขึ้นมาใหม่แต่ว่าตัวเก่าจริงๆนั่นคือ เราจากการแตกของมันหนองบัวลำภูไปตั้งที่ยโสธรนะครับไปตั้งบ้านสิงห์ทานี่เป็นที่มาของการเดินทางของอพยพของกลุ่มเฮาได้ไปย้ายอยู่ยโสธร แต่ก่อน เป็นอย่างที่ได้เอิ้นว่ายโสธร แต่กี้เอิ้นว่าบ้านสิงห์ทาเพราะว่าเพิ่นเดินทางไป เพิ่นไปพ้อแม่น้ำซี ก็เลยมาพ้อดงใหญ่ ดงใหญ่อยู่ริมน้ำซีนั่นก็เอิ้นว่าดงตรงโตน คำว่าตรงตนก็คือป่าที่อุดมสมบูรณ์มีผลไม้นานาชนิดสัตว์ป่านานาชนิดนะครับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์จึงว่าเอิ้นป่าตรงโตนเข้าไปในป่าดงตรงโตนก็เลยไปพ้อพุทธรูปเก่าที่สร้างขึ้นในสมัยทวารวดีนะครับพร้อมกับสิงหินบุทองคำสร้างขึ้นในสมัยขอมเจนละ ขอมเจนละนี่จะเป็นขอมยุคแรก ของอีสานนะครับ ที่อาณาเขตจากแม่น้ำชีด้านทิศเหนือยาวไปถึงเวียดนามเขาเรียกว่าอาณาจักรขอมเจนละ ขอมเจนละนี้เกิดขึ้นเมื่อ 1,500 ปีสมัยนั้น ก็จะมีเมืองหลวงคือวัดภูนครจำปาสักแต่ก่อน ขอมยุคนี้จะสร้างอยู่น้ำที่พื้นที่ราบบ่ได้สร้างกับภูเขา เพราะว่าบ่ฮู้ว่าจะมีอุทกภัยร้ายแรงเกิดขึ้น จนกระทั่ง หลังย้อนหลังไปประมาณ 1,300 ปีเกิดน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่เฮ็ดให้ปราสาทขอมม้วนนี้จมลงในแม่น้ำทั้งหมด เพราะฉะนั้นขอมม้วนนี้ก็เลยได้อพยพย้ายจากพื้นที่ราบขึ้นไปบนภูเขาก็เลยไปสร้างขอมใหม่เอิ้นว่านครวัดนครธมเขาพระวิหารนะครับต่อมาอันนี้คือขอมยุคใหม่ยุคนี้จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าปีนะครับตัวนี้ เป็นอย่างคือว่าอยู่1,000 กว่าปี มีจารึกอยู่ในปราสาทนครวัดนครธม ผู้นำสร้าง มีพระเจ้ายโสธราพระเจ้ายโสธรานี่เป็นเจ้าเมืองของ ยโสธรในอดีตในสมัยขอมเจนละนะครับเป็นผู้สร้างเมืองนครขอมเจนละอยู่ที่นี่ ยโสธรนี่จะมีอยู่หาเมืองด้วยกัน มีเมืองสังฆรปุระ เมืองยโสธรานะครับแล้วก็เมืองศรีอีเทโหนมัน เป็นเมืองปราสาทขอมยังพบหลักฐานก็คือปราสาทขอม นั่นก็จะกระจายในตัวยโสธรนะครับ หลังจากนั้นมา พอน้ำท่วมไปหมวกที่เหลือก็อยู่หมวกบ่เหลือก็หนีไปสร้างเมืองใหม่อยู่ทั้งปราสาททั้งภูเขาบัดนี้โอ้แล้วว่าน้ำท่วมก็เลยไปสร้างทั้งภูเขา พอสร้างทั้งภูเขาเรียบแล้ว ม้วน ยโสธรที่บ่หนีบ่อพยพไปนั่นก็มีบางส่วน ดังนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่พุทธศาสนาเข้ามาสู่สยาม แล้วเข้ามาที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ขึ้นมาที่อาณาจักรสุโขทัยนะครับขยายขึ้นมาถึงอาณาจักรสุโขทัยแล้วไปเส้นทางน้ำสองเส้นภาคอีสานก็คือแม่น้ำชีกับแม่น้ำลำปาวนะครับแม่น้ำชีนี่เพิ่นจะไปเพิ่นก็ได้ไปเห็นปราสาทขอมอยู่ยโสธร เมืองสังคารปุระล่าง เพิ่นก็ได้เข้าไปพักอยู่หัน ก็ได้ตั้งใหม่ว่าดงเมืองเตย เป็นจากปราสาทขอมกลายเป็นเทวสถาน พุทธศาสนาเข้าไปครอบงำนะครับ แล้วระยะที่ จากดงเมืองเตยบริเวณรอบๆดงเมืองเตยนี่ห่างกันประมาณ7 กิโล ก็จะพบหลักฐานสำคัญก็คือใบเสมา ที่แกะสลักขึ้นมานะครับตั้งอยู่ในเขตจังหวัดยโสธรบ้างอุบลบ้างร้อยเอ็ดบ้างยาวมาถึงสารคาม แล้วก็เข้าไปสู่ทางอุบลจำปาสัก ขนไปจากที่ยโสธรทั้งหมดเพราะว่าคณะพุทธศาสนามาตั้งที่ยโสธรก่อนแล้วก็ได้เห็นบ้านขุมเงินของยโสธรนี้ เป็นแหล่งผลิตที่ใบเสมาที่มีแร่เหล็กผสมกับหินทรายแดงจะมีอายุนับพันพันปีได้คนโบราณนี่หัวไซครับ เห็นแค่พื้นดินก็หูว่าแล้วว่าหมอนี่มีเป็นแร่เหล็กก็เลยเอาหินที่ใต้ดินนะขึ้นมาอยู่ใบเสมาใบเสมายุคนี้จะเป็นเรียกว่ายุคพุทธศาสนาเข้าสู่สยามเป็นยุคแรกเขาเรียกว่านำศิลปะของอินเดียมาเข้ามาในประเทศแถบสุวรรณภูมิคือประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็ถือว่าสองเส้นทางน้ำก็คือไปลำน้ำชีไปตั้งอยู่ยโสธร เป็นจุดเผยแผ่พุทธศาสนาก็ได้เอาใบเสมาแจกขึ้นมาศิลปะตัวที่อยู่ใบเสมานี้เขาเรียกว่าศิลปะแบบคุปตะ หรือศิลปะแบบยุคอินเดียยุคแรกเข้าสู่สยาม จะคล้ายๆกันกับใบเสมาฝ่าแดดสูงย่าง เพราะฉะนั้นกลุ่มที่มาทางอีสานเหนือก็คือมาตามลำน้ำลำปาวขึ้นมาอีสานเหนือเข้ามาสู่ลาวสู่เวียงจันทร์สู่พม่า พวกนี้ จะมาตั้งอยู่ที่เมืองฟ้าแดดสูงยางกาฬสินธุ์นะครับเป็นพระธาตุยาคูนะครับสมัยธรวดี แล้วก็เกิดใบเสมาที่นั่นเป็นศิลปะคุปตะเหมือนกันจะมีภาคอีสานมีสองที่ก็คือยโสธรกับกาฬสินธุ์ที่เป็นศิลปะยุคแรกของพุทธศาสนาเข้ามาสู่สยามนะครับจึงได้เรียกว่าศิลปะแบบคุปตะกับใบเสมาใหญ่ๆเป็นเจตสลักจะบอกคือจะเป็นพุทธประวัติคือจะเป็นพุทธประวัติพุทธเจ้าเพื่อจะนำไปเผยแพร่ศาสนาแต่ทางแต่ละถิ่นนะครับก็จะมาขนไป ถ้าตรงไหนมีใบเสมาก็จะถือว่าเป็นพุทธศาสนามายั่งอยู่ที่นั่นแล้วนะครับ พุทธศาสนาของสมัยธรวดีจะมีอยู่4อย่างนะครับเกี่ยวกับวัตถุที่สำคัญก็คือ1ใบเสมา2พระธาตุ3พระพุทธรูปนะครับ4จานจารึก ในใบลานหรือเอกสารอะไรก็ได้นะครับ นั่นคือศิลปะ4อย่างนะครับในนี้จะพระธาตุจะเป็นลักษณะแบบใดพระธาตุจะเป็นลักษณะแบบแปดเหลี่ยมเขาเรียกว่าพระธาตุแบบธรวดีนะครับถ้าพระเจดีย์แปดเหลี่ยมนี่คือเจดีย์ธรวดี พระพุทธรูปแบบศิลปะคุปตะก็คือหน้าพระพุทธรูปเหมือนอินเดียนะครับนี่เขาเรียกว่าแบบคุปตะคือยุคแรกเข้ามาสู่สยาม แล้วก็เป็นใบเสมานะครับก็จะมีการสลักเป็นพุทธรูปที่งดงามแบบอินเดียนะครับ จะปรากฏอยู่ในภาคอีสานเราก็คือสองที่คือยโสธรกับเมืองฟ้าแดดสูงยางเท่านั้นนะครับที่พบหลักฐานทางพุทธศาสนาในสมัยธรวดียุคแรกเข้าสู่สยามหรือแถวสุวรรณภูมินะครับ พอกลุ่มนี้เข้ามาอยู่ปุ๊บก็เลยได้ทำพระพุทธรูปเก่าแก่บางนั้นยุคทิศท้ายคือยุค200 ปีช่วงธนบุรี กลุ่มเฮาอพยพไปตั้งแถวยโสธรอุบลนี่ ก็เลยได้พบหลักฐานม้วนนี้ เห็นว่าเป็นเมืองเก่าบ้านเก่าก็เลยได้พักอยู่หันนะครับ ก็เลยไปพ้อพระพุทธรูปอยู่กลางป่า เป็นศิลปะทรวดีพบสิงหินบุทองคำสิงหินนี่เป็นศิลปะของขอมเจนละนะครับจะประดับอยู่ตามปราสาทขอมคือสิงหิน นี่ก็เลยได้พอสิงหินก็เรียกว่าโอ้บ้านนี้เมืองเก่าเมืองเก่าก็เลยตั้งพักอยู่หัน แล้วในตั้งที่คณะตั้งพักนั่นก็ได้ ท่านเจ้าคำสูก็เลยได้ฝันนิมิตของยโสธรนะครับ เพิ่นก็เลยได้ฝันว่าเห็นแหวนธรรมลงค์หลุดจากท้องฟ้ามาสู่พื้นดินพุ่งทั้ง8ทิศกระจายทั้ง8ทิศก็ไปว่าถ้าได้สร้างบ้านแปลงเมืองหม่องนี้ บ้านเมืองจะเจริญชั่วลูกชั่วหลาน และมีชื่อเสียงเกิดก้องไปทั่วจักรวาลดังนั้นยโสธรเขาเมื่อ200 ปีฝันไว้ก็เป็นจริงยโสธรนั้นก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกในนามประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ นี่ก็คือประเพณีบุญบั้งไฟ แล้วก็มีความเจริญของยโสธรก้าวขึ้นมา จากหมู่บ้านสิงท่าจนได้รับพระราชทานเป็นเมืองเรียกว่าเมืองยโสธรอันแปลความหมายว่าเมืองที่ทรงไว้ซึ่งยศบรรดาศักดิ์ของกษัตริย์เจ้านายอีสานก็คือราชวงศ์ล้านช้างนั่นเองไปตั้งอยู่หันนะเพิ่นก็ได้เรียกว่าเมืองยศบ่แม่นคำว่าคนยิงยโสบ่แม่น อันนั้นเป็นคำเว้าเล่นๆแต่ว่าคำนี้เป็นคำพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับพระราชทานในแก่เมืองยศแห่งแก่บ้านสิงห์ท่าชาวยโสธรจึงได้นามว่าเมืองยโสธรแล้วก็ กับอันเดียวกันกับยโสธรก็คือคำเดียวกันนะครับก็เลยได้มาเป็น อำเภอยโสธรก็ได้กลายมาเป็นจังหวัดยโสธรที่71ของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ ยโสธรเท่านี้ก็มีสัญลักษณ์ก็คือพระธาตุพระอานนท์นะครับแล้วก็มีสิงห์ซ้ายขวา สิงห์ซ้ายขวาเปรียบเสมือนบ้านสิงห์ทาครั้งแรกเพิ่นไปจากคำสูไปเฮ็ดบ้านสิงห์ทาก่อน เพิ่นก็เลยได้ไปตั้งเอิ้นว่าบ้านสิงห์โคกเหมือนกัน แล้วก็ให้ทหารมาตามลำน้ำเสียมลำเรื่อยๆมาจนมาหอดหม่องพญาคังคากไง เพิ่นได้เห็นสัตว์กินน้ำอยู่ สัตว์มันก็เลยตื่นคนที่เพิ่นย่างมาเมืองสำรวจจะสร้างบ้านสร้างเมืองนี่แหละ มันก็เลยตื่นมันก็เลยกระโดดลงน้ำก็เลยบอกก็เลยเห็นว่าลำน้ำทวนนะครับ แต่ภาษาไทยก็จะเรียกว่าตุ่มเนาะถ้าโดดลงไปแต่ว่าภาษาอีสานก็จะทวนนะก็เรียกว่าตั้งลำน้ำทวนสร้างภาษาก็เรียกตั้งลำน้ำทวนพอเลยจากลำทวนมาหน่อยหนึ่งมาตั้งสวนสาธารณะพญาแถน ก็เรียกมาก่อคลองน้ำที่ไปลัดเขาแม่น้ำซีคลองนี่ก็เลยเห็นเสือกระโดดข้ามก็เลยเห็นว่าคลองเสือเด่น จากข้องเสือเต้นเขามากก็มาพ่อพระพุทธรูปใหญ่กลางป่าเอิ้นว่าดงตรงโตนหมู่นี้ก็เลยได้เป็นที่มาของจังหวัดยโสธร จากหมู่บ้านนี้ ที่ว่าตั้งยโสธรมีจุดเด่นก็คือเป็นอย่างยโสธรมี หลักบ้านหลักเมืองคือมี3หลักนะครับ มองอื่นจะมีแค่หลักเดียวหลักบ้านหลักเมืองเนาะน้ำมันเขาเป็นหลักเดียวแต่ยโสธรมี3หลักก็เพราะว่ายโสธรตอน ที่จะสร้างบันสิงทานั่นเพิ่นได้ย่างสำรวจพระเจ้าใหญ่อยู่ในกลางป่ามาด้านหลังปุ๊บก็เลยพอกกย่างใหญ่10 คนโอบอยู่ซื้อกกย่างหักใส่หน้าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองที่สืบราชวงศ์มาจากล้านสร้างมาสร้างหมู่นี้มาเหยียบแผ่นดินนี้แล้วก็เลยสร้างปาฏิหาริย์ให้เพิ่นมึง หักใส่หน้าเพิ่นเล่าปาฏิหาริย์ก็เลยให้โหรทำนายมันโหรก็เลยบอกว่าถ้าท่านได้สร้างบ้านแปลงเมืองหมู่นี้ มีผีสองตนที่รักษาป่าดงแห่งนี้มาหักใส่หน้าท่านในและปาฏิหาริย์เพิ่นก็เรียกว่าเอาสั่นละกูจะสร้างบ้านหมู่นี้ละเป็นจุดแรกของยโสธรในปัจจุบัน ก็เลยเอิ้นว่าบ้านสิงทาให้เห็นสิงบุทองคำนี่หันหน้าไปทางสันซี่ก็เลยเอิ้นว่าสิงทานะครับเลยเอิ้นว่าบ้านสิงทาแรก ก็เลยได้เอาต้นย่างต้นนี้เลื่อยขึ้นเป็น3ต้น หลักกลางให้เอิ้นว่าเสาหลักบ้านสิงทาหลักซ้ายขวาให้เชิญผีพลังงุ่มพลังง่ำที่หักใส่หน้าเพิ่นนั้นมาปกปักรักษาหลักบ้านจึงเป็นที่มาของยโสธรมีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง3หลักแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับถ้าผู้ใดอยากไปกราบได้กับพระธาตุพระนนท์ที่ยโสธรนะครับ จะเห็นว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองว่าคือหมู่ แถมซ้ำปัจจุบันนี้คนจีน นับถือหลายก็เลยเอาศิลปะจีนเข้าไปผสมผสานแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ลืมเรื่องของวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาก็ได้เอายอดหลังคาเป็นเจดีย์แบบโบราณแบบนี้แหละ อยู่ตั้งยอดหลังคาก็เลยได้เป็นที่มาของศาลเจ้าพ่อหลักเมือง3อารยธรรม มองหันจะมีบ้านดินอายุ200 ปี โดยการนำจากดินแม่น้ำซีนี่แหละมาเฮ็ดเป็นบ้าน ที่นายโจจันไดเฮ็ดไปทั่วโลกนี่ก็ไปเอาแบบอยู่หันละแล้วก็คนยโสบันทิฐานแล้วก็เลยได้เอาแบบจากบันสิงทาไปสร้างทั่วโลกให้คนในหมู่บ้านบ้านดิน เสร็จจากบ้านดินสมัยรัชกาลที่3ก็มีการชาวจีนอพยพเข้ามาอยู่ยโสธร ก็เลยไม่ค้ามาขายอยู่นี่เห็นว่าเมืองยโสธรนี่ติดแม่น้ำซีระหว่างแม่น้ำซีนี่จะเป็นลักษณะโค้งๆเขาเอิ้นว่าท้องมังกรถ้าค้าขายอยู่นี่จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมหาศาลเขาก็เลยปักหลักค้าขายอยู่ยโสธรพอรวยขึ้นมาปุ๊บเพิ่นก็เลยอยากสร้างบ้านสมัยใหม่ช่วงนั้นเป็นช่วงสมัยรัชกาลที่3ฝรั่งเศสเขามาอยู่ยโสธรโอ้ยว่าแม่นอัน คนจวนคนยวน มาอยู่ยโสธรหนีภัยสงครามมาก็เลยนำศิลปะฝรั่งเศสมาให้ชาวยโสธรก็เลยได้สร้างตึกขึ้นมาเป็น2ชั้น3อารยธรรมเรียกว่าตึกคิโนโปรตุกีสอยู่ที่นั่นอายุ150 ปีนะครับยังอยู่ยังอาศัยอยู่ทุกมื้อนี้จะเป็นตึกคล้ายๆตึกแบบภูเก็ตแต่ของเรานั้นไม่ได้ใช้โครงสร้างเหล็กแต่เป็นโครงสร้างไม้แบบนครพนมแบบอีสานนี่แหละ ก็จะเป็นตึกแบบโบราณเขาเรียกว่าตึกคิโนโปรตุกีสนะครับที่นั่นที่ยโสธรยังมีอยู่ประมาณ5 หลัง 6 หลังนะครับ แล้วก็บ้านดินก็ยังเหลืออยู่2-3หลังอายุ200ปีถ้าใครไปยโสธรก็ไปเยี่ยมเยียนได้ผมจะอยู่ที่นั่นบ้านเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่านะครับที่นั่นยโสธรนะครับ ก็อยากจะเล่ายาวกว่านี้แต่ก็เวลาจำกัดนะครับอาจารย์ <laughs> ก็จะขอขอบพระคุณแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านไปเยี่ยมไปยามยโสธรได้ไปหาผมได้อยู่หันนะครับอยู่เมืองเก่าวันสิงห์ท่านะครับเชิญแวะไปหาได้และอยากได้ศิลปะหรืออยากได้อย่างของเอกลักษณ์ของบ้านเฮาก็ไปศึกษานะผมในผมจะพานำตรวจมึงของเก่าในยโส ที่พ่อแม่บรรพบุรุษเอาคนไปไว้หันนะครับโดยเฉพาะพระพุทธรูปที่ผมเห็นนี่ถือว่างดงามอ่อนช้อยที่สุดครับพระพุทธรูปพระบาง แบบว่าพระบางเป็นพระรูปอันประทานพรนะครับแต่การทรงเครื่องของท่านนี่การใส่ผ้านุ่งผ้าอะไรนี่จีบจะละเอียดมากมีแกะลายแกะอะไรแล้วก็ยังมีผ้าที่ของ เจ้าฝ่ายหน้าหรือพระเจ้าพิชัยหรือเจ้าคำสูก็ยังมีอยู่กับผมอยู่ที่นั่นก็มี แล้วก็พวกเครื่องอิสริยยศของท่านก็มีพวกดาบพวกหมวกต้นปีอะไรก็มีที่นั่น ก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ